แก่พี่น้องประชาชน ซึ่งปีนี้เนี่ยเราได้เพิ่มกลุ่มเป้าหมายนะครับ ขึ้นเป็นจากเดิมเมื่อปีที่แล้วนี่3 ล้าน ปีนี้เป็น3 ล้าน5แสนคนนะครับ3 ล้าน5แสนคน ก็จะฉีดทั้งหมดก็คือ3 ล้าน5แสนโดสเช่นกันนะครับ ในการเพิ่มเป้าหมายนี้เราก็คำนึงถึงกลุ่มเสี่ยงนะครับ กลุ่มเสี่ยงที่เราได้ให้ความสำคัญ ก็จะเป็นกลุ่มของผู้ที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไปนะครับ คือผู้ที่เป็นผู้สูงอายุ กลุ่มที่ 2 จะเป็นผู้ที่มีโรคเรื้อรังนะครับ เช่นโรค หลอดลมอุดกั้นเรื้อรัง โรคหอบหืด โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง โรคไต ผู้ป่วยมะเร็งที่รับการรักษาด้วยยาเคมีนะครับ ที่มีอายุครรภ์4 เดือนขึ้นไป แล้วก็เด็กอายุ 6 เดือนถึง 2 ปี ซึ่งปีนี้เราเน้นในกลุ่มนี้เป็นพิเศษขึ้นนะครับ คือกลุ่ม หญิงตั้งครรภ์ที่มีอายุครรภ์มากกว่า4 เดือนขึ้นไป แล้วก็กลุ่มเด็กนะครับ ก็เลยจะเป็นเพิ่มขึ้นอีก 500,000 โดส ในการ ฉีดวัคซีนครั้งนี้เนี่ยเรา ใช้งบประมาณทั้งหมดนะครับประมาณ 500 ล้านบาท โดยฉีดให้กับกลุ่มเสี่ยงที่มีสิทธิในการรักษาฟรีทุกกลุ่มนะครับ